ครับผมสวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันอังคารที่ 12 มีนาคม 2567 นะครับ ก็เดี๋ยวทำคลิปแอมใบสะสมใบนี้ให้นะครับ พอดีแอมใบนี้ มีคนซื้อตั้งแต่ผมลงโพสต์หน้าเฟซแล้วก็ไม่ต้องรอดูคลิปเลยครับ ก็บอกซื้อเลย แต่ว่ายังไงก็ต้องทำให้เห็นนะครับ นี่มันจะสวยมากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอปิดไฟให้ดูนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นไฟสว่างเรืองแสงขึ้นมาเลย สวยงามมากครับ เดี๋ยวมาดูสภาพ วันนี้ที่จะต่อใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อ send return จะต่อ delay ยามาฮ่านี่ผมก็ลงขายไว้แล้วนะครับ เสียงดีมาก delay Japan ยามาฮ่าวินเทจนะครับ ตัวตู้เนี่ยเขาหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่ เดี๋ยวพยายามจะทำให้คลิปมันเร็วนะครับ ปุ่มสภาพดีครับ คือมันสภาพสะสมนะครับ แอมใบเนี้ยสมัยก่อนร้านพี่ภูสมิงนะครับ ร้านอเวเขาจะมีขายนะครับ ร้านนี้รู้กันอยู่แล้วว่าเขาจะเอาแต่ของดีๆมาขายนะครับ มีขายตั้งแต่สมัยรุ่นพี่ภูสมิงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้เห็นตัวหน้าปัด เนี่ยเป็นไฟขึ้นมาอย่างนี้ครับ หน้าปัดจะมี gain volume แล้วก็เนี่ยคลิปเนี่ยครับมันเป็นเสียงให้เลือกเสียงแต่นะครับ ได้3ระดับ3 character เสียงนะครับ treble medium bass เราจะมี presence ด้วยนะครับ ไอตัว presence นี่มันจะเหมือน Marshall มันจะทำให้ปลายชัด พอกิลเบิร์ตชอบใช้นะครับ แล้ว reverb เป็นรางสปริงแต่ reverb ความพิเศษของรุ่นนี้มันจะเหมือนฮอเลยครับ มัน reverb มันฉ่ำอลังการมาก มันไม่ใช่เหมือน reverb ทั่วไปนะครับ ตัวตู้สภาพดีแล้วก็หุ้มด้วยสักหลาดนะครับอันนี้ตัวเครื่องถ่ายคร่าวๆพอเพราะว่าผมได้ส่งคลิปตัวเครื่องให้คนที่ช่วยซื้อแล้วนะครับลำโพงเป็น 8 นิ้วนะครับ แล้วก็นี่ราง reverb ครับนะครับ เป็นเกาหลีรุ่นเก่านะครับ แต่เสียงดีมาก อย่าได้ดูถูกว่าเกาหลีจะแพ้อะไรนะครับ แอมรุ่นเก่าๆเสียงดีมากครับ อันนี้เป็นช่อง Effect Loop ซึ่งแอมปกติแอมซ้อมจะไม่มีช่องนี้นะครับ Effect Loop เอาไว้ต่อ chorus delay แล้วเราเล่นแตกตู้ได้นะครับ ช่องเสียบก็แน่นมาก send return นี่ช่องเสียบแน่นปังเลย เอาละครับ เดี๋ยวมาฟังคลิปเสียงกันครับ ต่อยามาฮ่า delay ไว้เป็น Effect Loop นะครับ 12 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเอาความกว้าง แล้วเดิมๆเลยครับแอมอะสภาพดีมากครับ เก็บไว้แบบ
13 ครึ่ง
อันนี้ 13 นิ้วครึ่งเป็นนิ้วนะครับ 3 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ ปุ่ม gain ครับ volume แล้วตัวนี้ character ของเสียง นี่ครับ character ของเสียง gain นะครับ มีอยู่ 3 แบบ dist แล้วก็มีเสียง clean treble medium bass ครบ แล้วมี presence ด้วย พอกิลเบิร์ตมันชอบใช้ presence นะครับ แล้ว reverb มันเสียงเหมือนฮอ เสียงไม่ได้เหมือนแค่ก้องป้องป้องนะครับ เป็นฮอเลยครับ เสียงแบบเป็นฮอเดี๋ยวผมลองให้ฟัง ตรงนี้เวลาเปิดใช้งานจะเป็นไฟขึ้นมาครับ สว่างเวลาที่กลางคืนก็สว่างชัดเจนเลยครับ ผ้าลำโพงสภาพดี ตัวตู้บุด้วยเป็นคล้ายๆ ไม่ใช่กำมะหยี่หรอกเป็นสักหลาดเนาะ เนี่ยครับ จะลงขายหลายทีแล้วก็เสียดายมัน เสียงมันก็แบบ heavy metal ดีครับ แล้วด้านหลังที่สำคัญมันมี send return ด้วยครับ send return ด้วยนะครับ ใช้ไว้เวลาเล่นแตกตู้เอาใบเดียวไปเล่นแตกตู้แล้วก็ต่อคอรัสต่อ delay ไปนะครับ send return ดอกลำโพงเดิมๆครับสภาพดีเลย ใบเบิ่มเลย เขาเรียกกี่นิ้วเนี่ย6 นิ้วไหม ขอตลับเมตรอีกทีดอกลำโพงกี่นิ้วลองวัดความกว้างตรงนี้หน่อย ซ้ายไปขวา ประมาณ 8 นิ้วนะคุณหนุ่ม มาแปดปะ
อืม8 9
8 นิ้วนะครับ ความกว้างตรงนี้8 นิ้วนะครับ8 นิ้ว แล้วก็ตรงนี้เป็นรางสปริงครับ ครับผมยืนยันการอัดคลิปวันอังคารที่ 12 นะครับ มีนาคม 67 นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายคลิปก็คือตัวเดิมครับกีตาร์จีนตัวนี้นะครับ ตัวละไม่กี่พันบาทนะครับ ไม่มียี่ห้อนะครับ แต่ผม modify แล้วนะครับ modify แล้วก็ set up เป็นเสียงของผมแล้วนะครับ เราใช้ไฟนี่ส่องเท่านั้นเอง แล้วก็ delay นี้ต่อพ่วงสำหรับทดลองเสียง send return ครับ พ่วงแค่ทดลองเสียง send return หลังตู้นะครับ ตู้ AMP ซ้อมใบนี้มี send return ด้วยนะครับ เราไม่ต้องใช้ กีตาร์อะไรดีหรอกครับ ถ้าเสียง AMP มันดี กีตาร์อะไรก็ต้องออกมาดีครับ เดี๋ยวมาฟังเสียง กันนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอ ให้เธอ รู้ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ
ที่ฉันฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไร ซามูไร ให้ใครจะฟังมันผู้ร้ายให้น้ำทุกดาบเธอ